ละความตาย ผู้ที่ละความตายแล้วคือผู้ที่หมดความกังวล หมดความทุกข์เดือดร้อนกับชีวิต ที่กำลัง เป็นไปตาม เหตุตามปัจจัย หรือว่าเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามวิบาก เพราะว่าการมาอาศัยอยู่บนโลกนี้มันมีกรรมมีวิบากอยู่ ทีนี้คนเราจะกลายตายเพราะกิเลสตายเพราะกรรมตายเพราะวิบากเราก็ต้องละให้หมดนะครับเพราะตายเพราะกิเลสตายเพราะราคะโทสะโมหะบ้างตายเพราะกรรมคือความคิดคำพูดการทำบ้าง หรือว่าตายเพราะวิบากความสุขความทุกข์ เฉยๆดีใจเสียใจก็ตายได้หมด เพราะว่า ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมเนี่ยเป็นธรรมชาติของความเป็นสังขารเกินบอบบางมันแตกสลายได้ง่าย ไปกับดินน้ำลมไฟอากาศ นะครับอากาศไม่ดีก็ตาย ลมแรงไฟไหม้พายุพัดแผ่นดินไหวเชื้อโรคตายได้หมด ร่างกายนี้เป็นสิ่งที่ ตายได้ง่ายฉะนั้นเราก็เลยต้องละความตาย เพราะความตายมีอยู่ในตัวและนอกตัว ทั้งภายในภายนอกทั้งใกล้ทั้งไกลหยาบละเอียด เพราะว่าธาตุขันธ์อายตนะเนี่ยเป็นบ่อเกิดของความตายหมดเลยแค่หมดลมหายใจก็ตายละ ฉะนั้นเราก็เลย ละความตายซะความตายถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา เพราะเราแท้ๆคือความว่างความว่างไม่มีความตาย แต่ถ้าเราไม่ละความตายเราประมาทเพลินในการมี ชีวิตอยู่หรือว่าการเกิดมาการเกิดการตายเราเป็นผู้ให้ชีวิต หรือว่าผู้อื่นให้ชีวิตเราหรือว่าทั้งผู้อื่นให้ชีวิตเราและเราให้ชีวิตผู้อื่นก็ตามเนี่ยเป็นทั้งลูกเป็นทั้งพ่อแม่เนี่ยก็ตาม ก็คือ มันเกิดมันตายอย่างตัวเดียวกันนะเราเกิดผู้อื่นผู้อื่นก็เกิดเรามา ผัดกันเกิดผัดกันตายนะชีวิตก็มีแค่นี้ ฉะนั้นเราต้องละความเกิดความตายนะครับ ละความเกิดความตาย เมื่อเราละความเกิดความตายได้นะครับก็ไม่ต้องเกิดตายก็ว่างจากการเกิดการตาย แต่คนเรานั้นถ้าไม่ละความตายนะครับ ก็จะไปเกิดอีก นะครับเพราะว่าจะไปพบการเกิดก็จะ คือต้องตายอ่ะตายแล้วต้องไปเกิดอีกแต่ถ้าเราไม่ตายนะครับไม่ตายแล้ว ก็ต้องไม่เกิดอีกนะครับ หมายความว่าเราต้องสำเร็จมรรคผลนิพพาน นะครับคืนสู่ความว่าง จะได้ไม่ต้องไปเกาะรูปเกาะเวทนาเกาะสัญญาเกาะสังขารเกาะวิญญาณเพื่อไปเกิด ในภพใดภูมิใดที่ใดกับใครอีก ไม่ว่าสรรพสัตว์ตัวใดนะครับการเกิดเป็นทุกข์นะครับทีนี้ ท่านบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ ถ้าเราไปเจริญมันเป็นทุกข์ ถ้าเราไปละความเกิดละความแก่ละความเจ็บละความตาย ก็ไม่ทุกข์เพราะทุกข์มีที่อุปทาน มีที่ความเพลินความอยาก ความต้องการ ความรักใคร่ ฉะนั้นท่านก็เลยให้ละ ความยินดีพอใจเพลิดเพลิน ในกิเลสในกรรมในวิบากเพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้ตายได้หมด นะครับ ละความเกิดละความแก่ละความเจ็บละความตาย ตอนนี้เราเกิดมาแล้วแก่แล้วเจ็บไข้ไม่สบายอยู่แล้วทีนี้ความตายก็ต้องละ ความตายมาถึงกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วแต่ จะตายเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของ สังขารนะครับไม่ใช่เรื่องของเรา สังขารมันจะเกิดจะตายก็ช่างมันมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติ นะครับ แต่เราต้องละความตายให้ได้ ก่อนที่จะตายเขาเรียกว่าตายก่อนตาย ถ้าเราละความตายไม่ได้ เราก็ต้องตาย แล้วเกิดอีก หรือเกิดอีกแล้วตายตายแล้วเกิดมันจะวนแค่นี้ทั้งเรื่องเกิดทางรูปธรรมนามธรรมหรือว่าเกิดทางจิตใจ เราต้องละความตายให้ขาด เมื่อละความตายได้นะครับเราก็เบื่อหน่ายที่จะการเกิดก็ไม่ปรุงแต่งคิดนึกปรุงแต่งให้เกิดทางจิตอีก มันก็ละการเกิดทางจิตได้ เพราะว่าเราละความตายได้ นะครับเมื่อเราละความตายได้เราก็ไม่อยากเกิดละ เพราะเหมือนเรา หายจากโรคแล้วก็ไม่อยากเป็นโรคอีกนะครับหรือว่าเราหายจากหลงทางแล้วก็ไม่อยากหลงทางอีกเราหายจากทุกข์แล้วก็ไม่อยากทุกข์อีก เราหายจากการเป็นหนี้แล้วก็ไม่อยากเป็นหนี้อีก การที่เรา ละความตายได้ขาด ทำให้เรา วางเฉยต่อชีวิตทั้งหลายที่จะต้องตาย หรือว่า